มีหลายคนยังไม่รู้ว่า Droprich คืออะไร และที่กำไร สามร้อย หกร้อย แปดร้อย บาทมันมาได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะคะ หลายคนอยากจะเข้ามาทำธุรกิจแต่ไม่รู้เลยว่ามันจ่ายยังไง Droprich คือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งสร้างรายได้ค่ะ มีสินค้าหมวดหมู่สุขภาพความงามเครื่องสำอางรวมไว้หลากหลายแบรนด์ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียว เริ่มต้นใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่โค้ดผู้แนะนำให้เรียบร้อย คุณจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้ามูลค่า สามร้อย บาท หลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ค่ะว่าคุณจะเป็นเพียงลูกค้า หรือคุณต้องการเข้ามาสร้างรายได้ ถ้าคุณอยากเป็นเพียงลูกค้า คุณสามารถช้อปปิ้งสินค้าได้ในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการเข้ามาสร้างรายได้ คุณแค่อัปเกรด ไอ ดี ให้เป็นตำแหน่ง Partner เพื่อเข้ามาช่วยแอปทำการตลาด หรือขยาย User หรือที่เรียกว่า Get User นั่นเองค่ะ วิธีอัปเกรด ไอ ดี เป็นตำแหน่ง Partner แค่คุณช้อปปิ้งสินค้า ชุดอัปเกรด คุณก็จะมีลิงก์โค้ดส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้ เพียงแค่ครั้งเดียวสามารถสร้างรายได้ไปตลอดชีพ ส่วนวิธีการสร้างรายได้เขาให้คุณทำการโปรโมทหรือโฆษณาให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พร้อมกรอกโค้ดส่วนตัวของคุณ ระบบจะรู้อัตโนมัติว่าคุณคือผู้โปรโมท พอเพื่อนกดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชัน คุณจะมีรายได้เข้ามาทันที ตำแหน่งในการสร้างรายได้ในระบบจะมีอยู่ สาม ตำแหน่งค่ะ หนึ่ง คือ Partner สอง ซี อี โอ สาม บี โอ ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง เริ่มต้นที่ตำแหน่ง Partner สมมุติว่าคุณเป็นตำแหน่ง Partner ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ Partner หนึ่งชิ้นด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีรายได้ สามร้อย บาท และถ้าคุณขายสินค้าให้กับ Partner สิบ คน คุณจะมีรายได้ทั้งหมด สามพัน บาท ถ้าคุณขายสินค้า ถ้าคุณอยากจะขายสินค้าเพิ่มขึ้น แนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ค่ะ เพราะทีมขายของคุณจะเพิ่มมากขึ้น เงื่อนไขจะมีดังนี้ค่ะ คุณและทีมงานของคุณจะต้องสร้างทีมขายที่เป็น partner ให้ครบ สามสิบ คน รวมตัวคุณเอง โดยอย่างน้อยจะต้องมี สิบ คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณ คุณจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ทันที ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง ซี อี โอ ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner หนึ่งชิ้น ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีรายได้ หกร้อย บาท ถ้ารายได้ทีมงาน partner ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น partner ของคุณจะมีรายได้ สามร้อย บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน สามร้อย บาทเหมือนกันค่ะ ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคนนะคะ และในกรณีทีมงาน partner ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ซี อี โอ เหมือนกันกับคุณ ถ้าภายใต้ทีมงาน ซี อี โอ ของคุณมีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้ สิบ บาทต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก และจะทำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น บี โอ เงื่อนไขจะมีดังนี้ค่ะ ในทีมขายของคุณจะต้องมีตำแหน่ง ซี อี โอ ทั้งหมด แปด คน รวมตัวคุณเอง โดยอย่างน้อยจะต้องมี สาม คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณ และจะต้องมีจำนวน partner ในทีมทั้งหมดครบ สามร้อย คน ตัวคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น บี โอ ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง บี โอ ถ้าคุณขายสินค้าให้กับ partner หนึ่งชิ้นด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีรายได้ แปดร้อย บาท ถ้าภายใต้ทีมงาน partner ของคุณมีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น partner ของคุณจะมีรายได้ สามร้อย บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน ห้าร้อย บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน กรณี partner ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ภายใต้ทีมงาน ซี อี โอ ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น ซี อี โอ ของคุณจะมีรายได้ หกร้อย บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน สองร้อย บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และกรณีทีมงาน ซี อี โอ ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น บี โอ เหมือนกับคุณ ถ้าภายใต้ทีมงานของคุณมีการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้ สามสิบ บาท ต่อการขายสินค้าให้กับ partner ใหม่ทุกคน และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คุณยังสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบ real time โดยเข้าไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว เพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย แล้วกดถอนเงินได้เลยค่ะ รายได้การหักค่าธรรมเนียมในการถอน สามสิบห้า บาท และหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นำส่งสรรพากรถูกต้องตามกฎหมาย เป็นยังไงบ้างคะทุกคน คนที่เข้ามาบอกกันว่าอยากมาสร้างรายได้ รายได้มันเกิดขึ้นยังไงกำไร สามร้อย หกร้อย แปดร้อย บาท มันมาได้ยังไง ทุกคนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี้ล้วนแต่คุณจะต้องทำงานกันเป็นทีม การที่คุณจะเกิดรายได้มหาศาลได้เนี่ย คุณจะต้องทำงานด้วยกันเป็นทีมนะคะ อย่าทิ้งกันนะทุกคน